พรีเมียมทาวน์โฮม สาม ชั้น บนถนนนครอินทร์ เพียง สาม นาทีถึงถนนราชพฤกษ์ กับโครงการ The Merge Light ราชพฤกษ์พระราม ห้า มาพร้อม Penthouse Master Bedroom กว่า สี่สิบ ตารางเมตร ฟังก์ชันที่คิดมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ เข้ามาภายในตัวบ้านจะเจอกับ Living Area ที่มี Double Volume ทำให้บ้านดูโปร่ง โล่ง สบาย อากาศถ่ายเทได้ดี เชื่อมต่อกับโซนรับประทานอาหารและห้องครัวกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านบนชั้น สอง จะมี สอง ห้องนอนที่ถูกจัดวางให้แยกจากกันด้วย Double Volume ทำให้แต่ละห้องมีความ private มาพร้อม Walk-in Closet และห้องน้ำในตัว และไฮไลท์ของบ้านที่ชั้น สาม กับ Penthouse Master Bedroom ใช้พื้นที่ทั้งชั้น สามารถจัดมุม Walk-in Closet และพื้นที่พักผ่อนได้ตามไลฟ์สไตล์ สุขภัณฑ์พรีเมียม พร้อมอ่างอาบน้ำและ rain shower ภายในตัวบ้านมีระบบรักษาความปลอดภัย Paradox และกล้องวงจรปิดที่ติดมาให้ทุกหลังเลยค่ะ โครงการตั้งอยู่ใกล้ๆวงเวียนพระราม ห้า ติดถนนนครอินทร์ หนึ่ง กิโลเมตร จากถนนราชพฤกษ์ สาม นาที เข้าออกเมืองได้สบาย เชื่อมหลากหลายเส้นทาง ใกล้สาทรรัชดาเพียง ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้น ที่นี่ The Merge Light ราชพฤกษ์พระราม ห้า